ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับสำหรับท่านที่ถามกันเข้ามานะครับผมว่าทำอย่างไรให้ทุเรียนมีความสมบูรณ์ แล้วก็ใบเขียวเข้มนะครับผมนะครับ ทำอย่างไรนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปนะครับ บอกกับเพื่อนๆนะครับผมนะครับสำหรับ ผู้รับชมอยู่เป็นประจำหรือผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ จะมีแนวทางดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ทำอย่างไรให้ใบเขียวเข้มนะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยก็คือนะครับผมนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงนะครับผม NPK สูตร N ตัว N สูงนะครับผมนะครับ เป็น 2577 นะครับผมหรือ 633 นะครับผม633 นะครับก็ได้นะครับผมนะครับ 2577 จะมีไนโตรเจนสูงนะครับผมนะครับ จะช่วย ในการสร้างคลอโรฟิลได้เช่นกันนะครับผมนะครับสำหรับตัว N นะครับผม ไนโตรเจนนะครับผมนะครับ จะช่วยในการสร้างคลอโรฟิลนะครับผมนะครับ ให้ ทุเรียนมีความ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ช่วยทำให้ใบใหญ่นะครับผมนะครับ ส่วน ทางใบนะครับผมทางใบใช้ตัวไหนนะครับ ทางใบก็ อาจจะเป็นแมกนีเซียมนะครับผมแมกนีเซียมนะครับธาตุสังกะสีนะครับผมนะครับ ถ้าไม่ขาดธาตุสังกะสีจะทำให้ใบใหญ่นะครับผมนะครับ สังกะสีจะช่วยให้ใบใหญ่ได้นะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นแมกนีเซียมจะทำให้ใบเขียวนะครับผมนะครับ แมกนีเซียมจะ ช่วยสร้างคลอโรฟิลนะครับผมคลอโรฟิลก็คือช่วยสร้างสีนั่นเองนะครับผมนะครับ ช่วยสร้างสีให้ใบ ทุเรียนของเรานั้นเขียวเข้มนะครับ สำหรับแมกนีเซียมนะครับผมนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับผมหรือจะหา ธาตุอาหารรวมนะครับผมมันจะ ต้อง ใช้ควบคู่กันทั้งหมดนะครับผมนะครับธาตุอาหารรวมนะครับไม่ว่าจะเป็น แคลเซียมโบรอนนะครับแมงกานีสนะครับผมนะครับแมงกานีสนี่ก็จะช่วย ให้ธาตุอาหารตัวอื่นๆนั้นทำงานได้ดีนะครับสำหรับแมงกานีสนะครับผมนะครับ จะช่วยให้ธาตุตัวอื่นๆทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมนะครับ ส่วนแคลเซียมก็ต้องคู่กับโบรอนนะครับผมนะครับเพราะว่าโบรอนจะช่วยนำพาให้แคลเซียมนั้น เดินทางได้ดีนะครับผมนะครับ เพราะว่าแคลเซียมนั้นเป็นธาตุที่ไม่เดินทางนะครับผมนะครับฉีดตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับผมสำหรับแคลเซียมนะครับ ก็ต้องใช้ควบคู่กับโบรอนนะครับผมให้โบรอนเป็นตัวนำพาแคลเซียมนะครับผมนะครับ ให้เข้าสู่ ท่ออาหารนะครับ เขาจะได้เดินทางได้สะดวกขึ้นนะครับผมนะครับสำหรับโบรอนกับแคลเซียมนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ควบคู่กันทั้งหมดนะครับผมนะครับ กับธาตุอาหารนะครับ ไม่ควรใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ก็ ให้ใช้เป็นธาตุรวมไปเลยนะครับผมนะครับ ให้ใช้เป็นธาตุรวมก็ดูเปอร์เซ็นต์ของตัว อาหารนะครับเปอร์เซ็นต์ของตัวอาหารนะครับว่า แมกนีเซียมมีกี่เปอร์เซ็นต์สังกะสีมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ อาจจะเน้นไปทางที่เปอร์เซ็นต์ของแมกนีเซียมนะครับผมจะทำให้ใบเขียวนะครับผมนะครับแล้วก็สังกะสีนะครับ จะทำให้ใบใหญ่นะครับผมนะครับแล้วก็ แคลเซียม ก็จะช่วยในการขยายเซลล์ของลำต้นแล้วก็กิ่งก้านนะครับผมนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับผมนะครับช่วยขยายเซลล์แล้วก็จะช่วยในการขยายใบพืชนะครับผมนะครับ มันก็ต้องใช้ควบคู่กันไปนะครับผมนะครับการทำที่ ทำให้ทุเรียนของเรานั้นสมบูรณ์ได้นะครับผมนะครับต้องมีธาตุอาหารที่ครบนะครับผมธาตุอาหารที่ครบนะครับ ธาตุอาหารครบทุกตัวก็มันก็สมบูรณ์แบบทุกส่วนนะครับผมนะครับ มันก็จะสมบูรณ์แบบทุกส่วนนะครับผมนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารทางดินนะครับผมทางดินก็เป็นหลักนะครับผม NPK นะครับผมนะครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับผมนะครับนั่นคือตัวหลักนะครับผมนะครับ พืชจะกินอาหารได้ดีก็ทางรากนะครับผมทางรากนะครับ แล้วก็เราก็จะมาช่วยเสริมในเรื่องของทางใบนะครับผมนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมนะครับ สูตรลับก็คือนะครับผมใส่ทางดินนะครับผมใส่ทางดิน เป็น 25.7 หรือ 633 อย่างที่บอกไปนะครับผมนะครับ แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มนะครับ หลังจากนั้น 7 วันนะครับผม7 วัน1หรือ 1 อาทิตย์นะครับผมนะครับ ก็ ให้ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับผมนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ ห่างกัน 7 วันนะครับผมใส่ทางดินแล้วก็ เว้นมาอีก 7 วันก็ควรฉีดพ่นทางใบนะครับผมนะครับ มันจะทางใบมันจะช่วยกระตุ้นให้รากนั้นกินอาหารนะครับผมนะครับ เพราะว่าใส่ไปแล้ว 7 วันปุ๋ยมันก็ละลายพร้อมทำงานทันทีนะครับผมนะครับ ให้ปุ๋ยทางดินนั้นละลายก่อนนะครับผม7 วันนะครับ ฉีดพ่นทางใบเป็นธาตุอาหารรวมนะครับผมนะครับ ธาตุอาหารรองธาตุอาหารรวมนะครับ ก็จะช่วยให้กระตุ้นรากของทุเรียนนั้นกินอาหารได้ดี แล้วก็ จะได้กินทางใบด้วยนะครับผมจะได้กินทางใบด้วยนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นสมบูรณ์นะครับผมมีใบที่เขียวเข้มแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ได้นำแนวทางดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ การทำอย่างไรให้ ทุเรียนมีใบเขียวเข้ม แล้วก็สมบูรณ์นะครับ ทุกส่วนนะครับผมทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นกิ่งก้านนะครับผมนะครับ มาดูลำต้นนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็อันนี้ก็ เด็ดออกได้แล้วผมนี่เด็ดออกได้เลยนะครับ ครับ ไม่ปรุงอาหารแล้วนะครับนี่ไม่มีประโยชน์นะครับผมไม่มีประโยชน์นะครับ เด็ดออกเลยครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเขาก็จะแห้งไปนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับผมนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้พวกแขนงในนะครับผมพวกที่ ไม่โดนแสงแดดนะครับผมมันจะเป็นที่หลบซ่อนของแมลงนะครับผมนะครับ แล้วก็ จะไม่เป็นภาระของต้นนะครับผมนะครับ ต้น อาหารเขาจะได้ส่งมาเลี้ยงที่ใบที่ยอด ทางด้านนอกนี้นะครับผมนะครับ แขนงไหนก็ควรแต่งออกเลยนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ การทำทุเรียนให้มีใบเขียวเข้มนะครับผมนะครับทำไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็อายุ1ปี10เดือนนะครับผม1ปี10เดือนนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับผม1ปี10เดือนนะครับ อยู่ภาคอีสานนะครับผมนะครับสวนผมอยู่ภาคอีสาน อำเภอคอนบุรีนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้มีโอกาส มานำแนวทางดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับผมได้ไปปรับใช้ที่สวนของตัวเองได้นะครับ ในแบบฉบับของชาวสวนนะครับผมนะครับ อาจจะไม่มีวิชาการอะไรมากมายนะครับผมนะครับ ก็จะมานำเสนอ ในแบบฉบับของชาวสวนด้วยกันนะครับผมนะครับให้เข้าใจง่ายนะครับผมนะครับใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ห่างมา7วันก็ฉีดทางใบได้เลยนะครับ ใครมีตัวไหนก็ฉีดตัวนั้นนะครับผมนะครับ เป็นธาตุอาหารรวมนะครับให้มันมีแมกนีเซียมอยู่นะครับแล้วก็สังกะสี เอาเป็นว่าให้ครบทุกตัวนะครับผมนะครับให้ครบทุกตัวนะครับ ทางใบก็อาจจะเป็นเดือนละครั้งนะครับผมก็ได้นะครับผมเดือนละครั้ง เพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับผมนะครับขาดธาตุรองธาตุเสริมขาดธาตุสังกะสีนะครับผมนะครับเติมเข้าไปนะครับผมนะครับ หรืออาจจะสลับมาใช้พวกชีวภาพนะครับผมนะครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะครับผมนะครับก็ได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนไปในตัวนะครับผมนะครับ เคมีก็ใช้ได้นะครับผมนะครับก็ แล้วแต่สะดวกนะครับผมนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เป็นชีวภาพหรือเคมีนะครับผมนะครับ ส่วนชีวภาพก็จะประหยัดต้นทุนนะครับผม ได้ผลเหมือนกันนะครับได้ผลเหมือนกันนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ การฉีดทางใบนะครับผมนะครับ ควรใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมนะครับไม่ควรให้ มันเยอะจนเกินไปมันมากจนเกินไปนะครับ ก็ให้ฉีดในช่วงเช้าๆนะครับผมเสียงแดดที่ อ่อนๆนะครับผมไม่ควรฉีดในช่วงที่มีแสงแดดจัดนะครับผมนะครับ ก็ ต้องทำความเข้าใจนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมง่ายๆเลยนะครับผมง่ายๆ ชาวสวนมือใหม่ก็ทำได้นะครับผมนะครับ การที่จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นมีใบเขียวเข้มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับผม ใบเขียวเข้มมันวาวนะครับ ทุกใบนะผมดูได้เลยครับทุกใบนะครับ ใบใหญ่แล้วก็เขียวเข้มทุกใบนะครับ นี่ดูครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนใบที่เสียหายก็เป็นเรื่องปกติของเขานะครับเป็นเรื่องปกตินะครับมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ